แล้วนะครับผมกับกองทัพ Altis Vios นะครับผมที่มีให้เลือกมากกว่า 300 คันนะครับผมในเขตมีนบุรีนี้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถเยอะมากๆนะครับผมใครหารุ่นไหนอยู่สนใจเป็นตัวไหนตัวท็อปตัวรองท็อปมีให้หมดนะครับ Altis Vios Toyota นะครับผมบอกเลยว่ามีทุกแนวนะครับให้พี่ๆเลือกนะครับรถมีมากกว่า 400 คันนะครับผม ถ้าพี่ๆไม่อยากพลาดนะครับผมรถสวยๆดีๆแบบนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม สวัสดีครับพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมกับฟีมเพชรยนต์รถมือสองคุณภาพดีนะครับนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟีมเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่ที่เรียกได้ว่า แน่นมากนะครับผมกองทัพ Altis Vios นะครับผมเข้าใหม่นะครับผมเรียกได้ว่าเยอะมากนะครับมากกว่า 200-300 คันเลยนะครับผมให้พี่ๆชมนะครับวันนี้ใครไม่อยากพลาดนะครับรถไว้ใช้งานรถไว้เดินทางรถไว้ทำมาหากินนะครับผมห้ามพลาดวันนี้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้พี่ๆเลือกมากมายนะครับผม Altis Vios นะครับผมคลังสมบัติที่มีเยอะที่สุดในมีนบุรีแล้วเรียกก็เรียกว่าได้นะครับผม Altis เนี่ยอย่างคันนี้ 1.8 ไฮบริดนะครับผมปี 2020 นะครับราคา 579,000 บาทนะครับผมเลขไมล์อยู่แค่ 70,000 ปี 2020 นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 8,000 นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่ตัวไฮบริดนะครับปี 2020 นะครับ เรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการเลยนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ Daytime Running Light นะครับผมโลโก้นะครับไฮบริดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครอยากหาดูผมถ่ายไว้แล้วในช่องในคลิปเต็มผมมีให้ดูนะครับคันนี้นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับผมเดี๋ยวใครที่พลาดไม่ได้ดูก็เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับ ภายในก็สวยงามนะครับสีดำแบบนี้เลยนะครับผมเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับผมคันนี้นะครับผมเบรกไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ นี่นะครับหน้าจอ touch screen นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้นะครับกล้องถอยมีมาให้พร้อมเซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันแอร์แบ็กคมๆสวยๆหล่อๆนะครับผมมีมาให้แล้วนะครับแอร์ด้านหลังมีให้แล้วนะครับพร้อมเบาะหนังตึงๆไม่มีขาดนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้เลยภายในห้องผู้โดยสารก็กว้างใหญ่มากนะครับน่าใช้งานเดินทางไกลก็ดีนะครับหรือขับ ภายในเมืองก็ดีเช่นเดียวกันนะครับผมดูด้านหลังนะครับไฟลาย guiding โคตรสวยนะครับ พี่ๆใครหาอยู่นะครับปี 2020 นะครับโคล่าโตโยต้า Altis นะครับไฮบริด 1.8 คันนี้ไม่ควรพลาดเลยเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัวไฮบริดเงียบๆเสียงเงียบๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับถ้าพี่ๆได้ไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว Altis นะครับผม 1.6G นะครับคันนี้นะครับผม ด้านท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยนะครับคันนี้เนี่ย ไฮบริดกับตัวน้ำมันนะครับผมนี่ด้านท้ายคล้ายๆกันนะครับ Corolla Altis นะครับตัวไฮบริดกับตัวน้ำมันนะครับคันนี้ก็ สวยงามพอๆกันไล่เรียงกันเลยนะครับผมคันนี้นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวไปดูภายในกันสักนิดนึงนะครับมือเปิดมืออะไรก็เหมือนกันครับแต่ภายในเจ้าคันนี้จะเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดสีเบจนะครับ นี่สีดำตัดสีเบจสวยๆแบบนี้มีแอร์หลังมาให้นะครับผม ภายในก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมนี่แอร์ออโต้เหมือนกันแต่คันนี้นะครับเบรกเป็นเบรกมือแบบ manual นะครับผมคันนั้นจะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับผมพวงมาลัย multifunction หน้าจอคันนี้ก็ยังไม่ touch screen นะครับผมคันไฮบริดก็จะเป็น touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับผมการดีไซน์การวางจอคล้ายๆกันนะครับผมแต่เรื่องคอนโซลเรื่องของอะไรประตูต่างๆนะครับสีไม่เหมือนกันนะครับไฮบริดจะเป็นสีดำล้วนนะครับผมเบาะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะ two-tone นะครับเบาะกึ่งทรงสปอร์ตนะครับผมเรียกได้ว่า ครบครันนะครับภายในอุปกรณ์แอร์แบ็กก็ให้มาเหมือนกันนะครับ สวยงามเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกเลยว่า รถผมจำได้ไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่ารถมีเยอะมากนะครับด้านหน้าก็จะคล้ายๆกันนะครับผมนี่ตัว 1.6G ก็จะ มีรูไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมแต่ตัวไฮบริดมีไฟตัดหมอกติดมาให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าก็คล้ายๆกันนะครับผมโลโก้ต่างๆอะไรใดๆเอ่ยนะไฟเหมือนกันนะครับผมแต่ที่ไม่เหมือนคือตา Honda ตรงนี้นะครับตัวไฮบริดจะมีสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมแล้วก็เรื่องของไฟด้านหน้านะครับผมไม่เหมือนกันนะครับ ราคาคันนี้ 510,000 บาทนะครับผม 510,000 เท่านั้นนะครับผมปี 2019 คันนี้เลขไมล์100,000นะครับ 1.6G New นะครับคันนี้ Minor Change มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น ตัวเรียกได้ว่าโมเดลเดียวกับไฮบริดเลยนะครับคันนี้นะครับ ใครชอบรถน้ำมัน ใครชอบรถไฟฟ้าใช้ร่วมด้วยกับน้ำมันก็เลือกตัวไฮบริดนะครับผมใครที่ชอบเสียงเครื่องดูแลดีๆดูแลง่ายนะครับก็เป็นรถน้ำมันนะครับ อ่ะมาต่อกันมี3คันนะครับผม New นะครับ New Gen Altis นะครับผม คันนี้ 499,000 บาท 1.6G นะครับผมปี 2019 เลขไมล์110,000 กิโลนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับคันนี้นะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับด้านหน้ารูปทรงอะไรใดเหมือนกันหมดเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆนะครับผมโครงสร้างดีเดิมแท้แน่นอนนะครับรับประกันเลยนะครับถ้าไม่ดีไม่เดิมไม่แท้กับสีพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้มานะครับผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผมเรื่องนี้รับประกัน ได้เลยนะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆคันนี้ปี 2019 นะครับ ปีเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เลยภายในก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เกียร์แบบนี่แบบนี้เลยนะครับผมอัตโนมัตินะครับ6 speed นะครับ7 speed นะครับขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมหน้าจอฟังเพลงวิทยุแอร์ออโต้นะครับผมเบาะสี two-tone นะครับใครอยากได้ ก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 064-843-6587 นะครับผมฟีมเพชรยนต์นะครับ นี่หรือใครจะชอบเป็น ตัวนี้ปี 2018 นะครับผมเป็น Altis ที่ยังไม่ได้ minor change หน้ายังไม่ได้ minor change นะครับหน้าตัวปี 2018 นะครับผม ก็จะเป็น ลักษณะผมก็ว่าสวยนะหน้าปี 2018 ผมคิดว่าสวยนะครับผมนี่ไฟเรื่องของไฟหน้าเขาเรื่องของคิ้วสันขอบเหลี่ยมตัวรถของเขานะครับสวยงามไม่แพ้ตัวปี 2019-2020 ตัว New Gen เลยนะครับผม Altis คันนี้ 1.6G นะครับผมปี 2018 นะครับราคา 409,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 130,000 นะครับผมปี 2018 ได้แม็กสี two-tone นะครับแบบนี้เลยนะครับ two-tone ปัดเงาด้วยนะครับ ระบบเบรก ABS เหมือนกันทั้ง 4 ล้อนะครับผมระบบเบรก ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเหมือนกันนะครับอันนี้ตัวเป็น New Altis นะครับผมนี่ล้อจะเป็นแม็กอลลอยนะครับสีเงินอันนี้จะเป็นปี 2018 นะครับแม็ก two-tone ปัดเงานะครับ ผมว่าล้อ ตัวเจ้าตัวปี 2018 นะครับผมสวยกว่านะครับผมเพราะเป็น two-tone ปัดเงานะครับสวยคมสวยแน่นอนนะครับ ใครสามารถเดินทางมาดูรถได้ก็สามารถ เดินทางมาได้เลยนะครับที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ ใครไม่สะดวกก็สามารถ ให้ผมแคปไว้เลยแล้วผมแจ้งรายละเอียดที่หลังนะครับเดี๋ยวผมอยากดูทุกตรงไหนทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับผมแจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับผมใครสงสัยตรงไหนนะครับผมหรือว่าดูโครงดูเครื่องดูอะไรนะครับให้ผมถ่ายไปได้เลยนะครับผมไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมทักมาถามกันก็ยังดีนะครับผมทักมาคุยกันก็ยังดีนะครับผมเซลล์ไม่ดุนะครับปรึกษาฟรีนะครับใครมีปัญหาตรงไหนปรึกษาฟรีอาชีพนี้ออกได้ไหมอาชีพนั้นออกได้ไหมนะครับผมหรือว่าต้องดาวน์เท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่โทรมานะครับผม 0648436587 นะครับผมฟีมเพชรยนต์ยินดีปรึกษาทุกเคสนะครับ ทุก การซื้อของพี่ๆเลยนะครับผม ใครจะมีปัญหาด้านไหนนะครับผมหรือว่า ใครเป็นชาวต่างชาติหรือว่าอยากจะซื้อรถมาปรึกษาผมก่อนได้อันไหนไปได้ผมก็จะบอกอันไหนไปไม่ได้เดี๋ยวเรามาหาทางช่วยกันนะครับไปให้ถึงที่สุดนะครับผมอยากให้พี่ได้รถสวยไปรถดีไปแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่กองทัพ Altis เลยด้านนี้นะครับสีบรอนซ์เงินล้วนๆเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม แน่นๆนะครับผมแน่นๆเลยนะครับใครอยากได้โซนไหนมุมไหนนะครับแคปไว้เลยหรือใครที่เดินผ่านแล้วหรือคันที่ผมเดินผ่านนะพี่ๆสนใจพี่ๆก็สามารถแคปรูปไว้แล้ว ทิ้งช่องทางส่งมาได้เลยที่เบอร์ 0648436587 add ไลน์ไปได้นะครับผม ไลน์เบอร์นี้นะครับใช้ add ไลน์ได้เหมือนกันนะครับ มาดูภายในของตัวปี 2018 ตัวปี 2018 นะครับเบาะหนังก็จะเป็น two-tone เหมือนกันนะครับเบาะหนังไม่ใช่เบาะหนังขออภัยเบาะหนังไม่ใช่ two-tone เบาะหนังจะเป็นสีเบจนะครับผมแบบนี้เลยสีเบจทั้งใบนะครับตึงๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยงามจอก็จะไม่ได้อยู่ข้างบนนะจอจะมาอยู่ตรงคอนโซลด้านกลางนะครับข้างล่างนะครับ ตัว New Gen Altis นะครับจอจะอยู่ข้างบนนะครับอันนี้ก็อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผม แอร์รูกลมทรงสปอร์ตนะครับเรียกได้ว่าโฉบเฉี่ยวดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start มีมาให้นะครับกุญแจ Smart Entry Keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องโครงสร้างเนี่ย ผมรับประกันให้เลยว่ารถดีรถเดิมรถแท้แน่นอนนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำกับสีจมน้ำกอไม้แน่นอนนะครับผมด้านหลังก็กว้างใหญ่แบบนี้เลยนะครับเบาะหนังตึงๆสีเบจแบบนี้นะครับผม New Altis จะเป็นสี two-tone นะครับผมด้านหลังไม่มีแอร์ให้นะครับ คันนี้ปี 2018 นะครับยังไม่ได้เป็น New Gen นะครับยังไม่ใช่ Minor Change เป็นปีใหม่ล่าสุดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีแอร์ด้านหลังแต่มีช่องชาร์จไฟมาให้2จุดนะครับผม ราคาห่างกันแสนกว่าบาทเลยนะครับผม เพราะว่าออปชันเรื่องของออปชันด้วยเซ็นเซอร์นะครับที่เขามีให้นี่ตัว New Gen ก็จะมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยมีอะไรต่างๆมาให้เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวไฮบริดก็จะล้ำขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถที่เรียกได้ว่ายอดนิยมเลยนะครับผมอะไรเยอะที่สุดนะครับ ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ Altis นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่แท้อะไหล่เทียบนะครับเยอะมากๆนะครับผมราคาซ่อม maintenance ก็เรียกได้ว่าถูกราคาค่าแรงถูกนะครับผม ใช้ได้ยาวๆนะครับผมคันนี้บอกเลยว่า Altis มาแน่นอนนะครับผมพอสอนนี้นะครับผม เรื่องของรถน้ำมันผมเรียกได้ว่ามี การคุ้มค่าเนี่ยคุ้มค่ามากกว่ารถไฟฟ้านะครับผมการ service maintenance นะครับเอามารวมๆกันนะครับผมบอกเลยว่า รถน้ำมันดีกว่ายังดีกว่านะครับผม รถไฟฟ้าเนี่ย ประหยัดน้ำมันก็จริงนะครับเพราะไม่ได้ใช้น้ำมันใช่ไหมค่า อัตราการสิ้นเปลืองนะครับการใช้จ่ายถูกก็จริงนะครับแต่ว่าค่า service maintenance ค่อนข้างที่จะสูงเลยเมื่อมาเทียบกันนะครับกับรถน้ำมันผมว่ารถน้ำมันยังกินขาดอยู่นะครับณจุดนี้นะครับรถน้ำมันยัง น่าเล่นน่าใช้กว่านะครับผมบอกเลยว่าอะไรก็แน่นๆบอกเลย ค่า คันนี้อะอย่างคันนี้นะครับ Altis เหมือนกัน 1.6G เหมือนกันนะครับปี 2018 เหมือนกันแต่อันนี้เลขไมล์เยอะหน่อยนะครับเลขไมล์อยู่ 170,000นะครับผมราคา 399,000 บาทนะครับ นี่ รถมือ2ราคา drop ลงมาเยอะแล้วนะครับสำหรับ Altis นะครับมือ1โอ้โหเรียกได้ว่า แพงนะมือ1แพงนะ 7-8 แสนนะครับผมโอ้คันนี้ล็อกนะครับผม 7-8 แสนนะครับ คันนี้ก็ลดลงมาฮวบเลยนะครับผมมือ2น่าเล่นมากนะครับผมนี่เหมือนกันอันนี้ 1.6G ราคา 400,000 มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่ๆ 409,000 นะครับ 309,900 นะครับผมประมาณนี้นะครับปี 2018 นะครับเลขไมล์คันนี้ 150,000 นะครับผม นี่รถส่วนมากจะเป็นรถหน่วยงานนะครับผมประวัติศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นกิโลนะครับตรวจสอบประวัติได้นะครับว่ารถมาจากไหนนะครับผมตรวจสอบได้หมดนะครับรถมีที่มาที่ไปมีแหล่งที่มาชัดเจนนะครับผมไม่มีการย้อมแมวทำสีมาแน่นอนนะครับผมทำสีกับสีกอไม้รถจมน้ำรถน้ำท่วมไม่เอามาขายแน่นอนนะครับ ความคุ้มค่าเนี่ย Altis เป็นรถ คลาสเดียวกับ Civic เลยนะ ถ้าไม่ผิดรถเป็นรถขนาดกลางไม่ใช่รถเก๋งแบบว่าขนาดเล็กนะครับผม นะครับเป็นรถขนาดกลางเนี่ยคลาสเดียวกับ Civic เลยด้านหลัง มันเหมือนใกล้เคียงกันเลยนะครับ segment เหมือนกันเดียวกันนะครับผมขนาดเรื่องของขนาดอะไรเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ราคา drop มากกว่า Civic มากกว่า Civic นะครับผม Altis น่าเล่นอะไหล่หาง่าย service maintenance ถูกนะครับผม บอกเลยว่า เนี่ยเอามาเทียบกันเลยรถเท่ากันเลยนะครับผม Altis กับ Civic นะครับ ใครชอบสาวกค่ายไหนก็ค่ายนั้นแล้วกันนะครับผมแต่ตัวผมเชียร์ไปในทาง Altis นะครับผมเพราะว่าอะไหล่หาง่ายซ่อมง่าย maintenance ถูกนะครับผมอะไหล่เยอะแยะมากมาย Civic นี่แรงก็จริงอัต ราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ต้องตามนั้นนะครับผมตามเครื่องตามแรงเครื่องเนาะนะครับ Altis เครื่อง Dual VVTi นะครับผมเครื่องคันนี้ก็ทนทานนะครับผมแล้วเครื่องเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผม Altis เครื่อง Dual VVTi ใช้กันเยอะเลยนะครับเดินทางไกลก็ได้นะครับผมภายในก็ไม่ได้เรียกได้ว่าไม่ได้แพ้ Honda Civic เลยนะครับผมภายในนะครับภายใน สวยงามเนี่ยตัวไฮบริดนะครับผม ภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมนี่ ดูได้เลยเบาะหนังสีดำนะครับผม เดี๋ยวผมเทียบกันเลยหมัดต่อหมัดกับ Civic เลยโอ้โหคันนี้ล็อกอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้นะครับผม segment เดียวกัน อยู่ที่ว่าใครชอบค่ายไหนไปค่ายนั้นนะครับผมใครชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะครับไฟท้าย Civic นี่คันนี้ก็ Civic คันนี้ก็ขายเช่นเดียวกันนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม 0648436587 นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจออปชั่นคล้ายๆกันนะครับผมเรื่องความคุ้มค่าก็ลองเทียบลองเฉลี่ยกันเอานะครับผมเรื่องความสวยความงามก็แล้วแต่พี่ๆตัดสินใจอันนี้ผมบอกไม่ได้แน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Civic นะครับ FC สีขาวนะครับ นี่สีเทาสีเงินแบบนี้สวยงามนะครับผมมีให้หมดนะครับ คันนี้ 1.6G ปี 2018 เลขไมล์ 140,000 นะครับมาดูอ่ะต่อเนื่องนะครับผม 389,000 นะครับคันนี้ 389,000 คันนี้ถูกนะครับผมถูกและดีนะครับ นี่คันนี้เลยต้องคันนี้เลยถูกและดีนะครับผม สีบรอนซ์เงินนะครับผม ดูแลรักษาง่ายนะครับ สวยงามนะครับภายในสวยๆแบบนี้นะครับเอี่ยมๆนะครับ ทำการขัดสีสปามาให้แล้วเรียบร้อยซักเบาะนะครับเบาะไม่มีขาดชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับผมเบาะหนังตึงๆนะครับภายในสีทูโทนนะครับ คันนี้คันสุดท้ายคันเดียวในเพชรยนต์นะครับผมนี่ Altis นะครับผม 1.6G นะครับผมปี 2019 นะครับคันนี้ราคา 419,000 บาทสีพิเศษด้วยนะครับสีเทาดำนะครับผมใครหาอยู่นะครับรีบเลยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับใครอยากดูรายละเอียดก็ไปจิ้มที่คลิปได้เลยนะครับด้านล่างดูช่องผมนะครับ ดูได้เลยรายละเอียดตัวรถผมถ่ายไว้ให้หมดแล้วนะครับน่าจะเป็นคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมที่ผมลงไปนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ นี่เส้นสายตัวรถคมๆแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับแม็กอลลอย two-tone ตัดเงาไม่เคยถลอกนะครับไม่เคยชนขอบฟุตบาทแน่นอนนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆนะครับภายในสีเบจ two-tone นะครับเช็คระยะทุกหมื่นโลรถศูนย์แน่นอนนะครับผม รถเรียกได้ว่ารถหน่วยงานรถข้าราชการนะครับผมรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับคันนี้ ดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะครับรถบ้านผมบอกเลยพี่ๆไม่รู้ว่าจะได้รถแบบไหนนะครับเจ้าของดูแลดีไหมพี่ๆไม่สามารถรู้ได้เลยบางทีนะครับผมรถบ้านหมกเม็ดมามีเยอะแยะไปนะครับผมแต่คันนี้สามารถตรวจสอบได้ย้อนหลังได้นะครับผมรถหน่วยงานนะประวัติดีประวัติเดิมเข้าศูนย์ทุกระยะไหมมีบอกให้นะครับผมคันนี้นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนไม่ชำรุดสูญหายนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับผมมีให้ไม่หนีไปไหนแน่นอนเพชรยนต์มาเปิดมากกว่า 24 ปีนะครับในที่ดินของตัวเองนะครับมากกว่า 30 ไร่นะครับผมอันนี้บริการด้วยใจนะครับอยากให้พี่ๆนะครับที่ซื้อรถกับผมนะครับได้รถที่ดีรถที่สวยงามไปใช้กันครบทุกคนเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-843-6587 นะครับผมฟีมเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะครับผมถ้ามาซื้อกับผมแล้วบอกผมว่าดูจากคลิปนี้นะครับผมมีส่วนลดบัตรเติมน้ำมันให้ไปเลยนะครับมูลค่า 2,000 บาทแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์อีกนะครับผม6 เดือนเต็มนะครับเอาไปเลยนะครับผมนี่ นะครับให้กันไปเลยนะครับแบบคุ้มๆนะครับ ใครมองหารถรุ่นไหนอยู่ก็สามารถทักหาผมได้เลยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมใครสนใจรุ่นไหนก็อย่าลืมติดต่อผมมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ช่องทางการติดต่อนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ